สำหรับใครที่มีผมเสียมากจากการย้อมสีผมเยอะหรือใช้สารเคมีอื่นๆเป็นประจำขอแนะนำโดฟสูตรไฮยาลูรอนเซรั่มรีสโตริ่งที่จะมาช่วยกู้เส้นผมคืนให้คุณเลยค่ะเพราะส่วนผสมจากไฮยาลูรอนและเซรามายคอมเพล็กซ์ที่เข้มข้นจะช่วยบำรุงเส้นผมอย่างล้ำลึกถึงภายในและมีเนื้อแชมพูเซรั่มบางเบาและอ่อนโยนทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะอย่างหมดจดทั้งยังล็อกความชุ่มชื้นให้เส้นผมดูอิ่มน้ำยิ่งขึ้นสามารถฟื้นบำรุงทุกระดับผมเสียได้อย่างแน่นอน น้ำมันจากธรรมชาตินั้นมีคุณสมบัติที่ทำให้เส้นผมนุ่มลื่นและมีน้ำหนักยาสระผมโดฟจึงได้นำนูทริออยล์เทคโนโลยีเข้ามาช่วยฟื้นบำรุงผมชี้ฟูซึ่งทำให้ผมมีน้ำหนักและจัดทรงง่ายขึ้นหลังใช้ทันทีการันตีผมนุ่มลื่นขึ้นถึง 99% โดยส่วนผสมหลักนั้นมาจากน้ำมันอัลมอนด์น้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันจากต้นอาแกนจึงทำให้ผมดูเงางามเป็นประกายและไม่ชี้ฟูอีกต่อไปเมื่อคุณใช้อย่างต่อเนื่องก็จะมีเส้นผมที่สุขภาพดีในระยะยาวค่ะ ให้ส่วนผสมจากธรรมชาติปลอบประโลมเส้นผมของคุณ โดยยาสระผมโดฟสูตรนี้ได้ผสาน botanical oil และ primrose เข้าด้วยกัน ซึ่งช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยเนื้อแชมพูบางเบาที่ผสมกลีบดอกไม้ ให้ความหอมธรรมชาติ ขณะสระผมอ่อนโยนต่อเส้นผมที่ไม่แข็งแรง เนื่องจากปราศจากซิลิโคนทำให้ยาสระผมสูตรนี้พร้อมฟื้นบำรุงผมขาดหลุดร่วงได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมอีกด้วย การมีผมสวยสุขภาพดี นอกจากจะต้องบำรุงรักษาเส้นผมแล้ว การบำรุงหนังศีรษะก็สำคัญเช่นกัน เพราะถ้าหนังศีรษะแข็งแรงและสุขภาพดี ก็จะส่งผลดีต่อเส้นผมด้วย เราจึงขอแนะนำให้พบกับยาสระผมโดฟพร้อมส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ อย่าง White Tea Blossom botanical oil และพืชทะเลที่ช่วยปรับสมดุลให้แก่หนังศีรษะและเส้นผม เพิ่มความชุ่มชื้นกับเส้นผมที่แห้ง ทำให้ผมดูมีน้ำหนักมากขึ้น ช่วยดูแลหนังศีรษะอย่างอ่อนโยน ฟื้นบำรุงผมสวยได้ทุกวัน ครั้งแรกของโลกกับโดฟ Intense Repair ที่มีเทคโนโลยี Smart Target สำหรับผมแห้งเสียที่จัดการเฉพาะจุดผมเสียซึ่งสามารถฟื้นบำรุงเส้นผมในทันทีที่สระพร้อมมอบความนุ่มลื่นและดูอิ่มน้ำทุกเส้น จากส่วนผสมของน้ำมันเมล็ดทานตะวันทำให้ผมดูดีขึ้นทุกครั้งที่ใช้ ยาสระผมสูตรนี้เหมาะสำหรับผมธรรมดาไปจนถึงผมเสีย หากใช้งานอย่างต่อเนื่องจะทำให้เส้นผมแข็งแรงและสุขภาพดีในระยะยาว ทั้งยังช่วยปกป้องผมเสียในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด